ในขบวนการนักผจญภัย Boukenger นั้น เหล่านักผจญภัยในทีมทุกๆคนจะมีอาวุธอเนกประสงค์ชนิดหนึ่งที่สามารถเป็นได้ทั้งดาบและเป็นได้ทั้งปืน โดยอาวุธชิ้นนั้นจะมีชื่อว่า SURVIVOR BUSTER และในวันนี้ครับเราก็จะอยู่กันกับสินค้า Candy Toy จากลาย Boukenger kit ซึ่งก็คือ SURVIVOR BUSTER ที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะครับ โดยตัวสินค้านั้นผมเจอโดยบังเอิญที่ร้าน Toy Number สิบเจ็ด เมื่อ สอง ปีที่แล้ว แต่เพิ่งมีโอกาสนำมาอวดกันในวันนี้นะครับ เราไปรับชมหน้ากล่องกันเลยครับ สำหรับหน้ากล่องนะครับก็จะมาในโทนสีแดงโดยมีนักผจญภัยทั้ง ห้า ยืนถือ SURVIVOR BUSTER อยู่ ในส่วนด้านหลังก็จะเป็น line up ของสินค้าในเซตอีก สอง แบบ และวิธีการเล่น SURVIVOR BUSTER ในส่วนของฝากล่องนะครับก็จะเป็นภาพสินค้าภายในกล่อง และภาพของนักผจญภัยทั้ง ห้า เราไปรับชมสินค้าที่ประกอบเสร็จแล้วกันเลยนะครับ ตัวสินค้านะครับผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส โดยสินค้าจะมาในรูปแบบพลาสติก kit จะต้องมาแกะแผงเพื่อประกอบเองครับ แต่อันนี้ผมประกอบเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว เลยใช้ภาพตอนที่เสร็จแล้วให้ดูกันเลยนะครับ โดยที่ตัวสินค้าเนี่ยจะมีสติกเกอร์ฟอยล์ติดตกแต่งตัวชิ้นงานให้ชิ้นงานนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะครับตัวสินค้ายังมีลูกเล่นการยิงกระสุนได้ โดยด้านในตัวปืนนะครับก็จะมีระบบสปริงอยู่ การยิงก็คือจะต้องกดปุ่มที่ด้านบนครับ จะไม่มีไกปืนเหมือนปืนชิ้นอื่นๆนะครับ โดยกระสุนที่แถมมาก็ตัวสินค้าจะแถมมาให้ทั้งหมดด้วยกันสองนัดกันหายครับ และลูกเล่นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวปืนนั้นสามารถแปลงร่างเป็นโหมดดาบได้ด้วย แต่ไม่ต้องกังวลครับที่ปลายดาบนั้นเป็นพลาสติกแบบอ่อนนุ่ม แน่นอนว่าไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆอย่างแน่นอน ตัวชิ้นงานนั้นค่อนข้างที่จะมีความงามและลงตัวและสมบูรณ์แบบในตัวของมันเองครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายโมสายทำสีนะครับ ก็สามารถเอาไปทำสีแล้วตั้งโชว์คู่กับ ดี เอ็กซ์ ได้เลยทีเดียวครับ ทีนี้ในท้ายที่สุดนะครับ เราคิดว่ามันคงเป็นวัฒนธรรมของการตลาดของแฟรนไชส์นี้ไปแล้วนะครับ เพราะเมื่อมีการออกอากาศของตัวซีรีส์ก็จะมีการผลิต candy toy ประเภท role play ขนาดเล็กออกมาให้เก็บสะสมกัน โดยกลุ่มเป้าหมายก็จะอยู่ที่กลุ่มเด็กเล็กๆเป็นหลัก แต่สินค้าเหล่านี้กลับไปต้องตาต้องใจเด็กโข่งอย่างเราๆท่านๆ ซึ่งตรงจุดนี้นั้นผมคิดว่าทางผู้ผลิตก็คงไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น แต่มันเป็นแบบนั้นไปแล้ว ก็คงจะเป็นผลดีกับผู้ผลิตสัดส่วนใหญ่นะครับ ส่วนเราก็ผลดีของเราก็คือการได้หยิบได้จับได้เล่นได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง อันนี้แหละครับความสุขของเรา และสุดท้ายนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ หรือถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นที่โดดเด่นนะครับ ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ครับ ให้ท่านได้เลือกสนับสนุนกันอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ
Check, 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 check it out.